ครับสวัสดีครับผม พบกันแล้วกับช่องแมงแปะRiders นะครับผมวันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแบตให้ดูนะทุกคนนะ ผมสั่งแบตเตอรี่มา แบตเก่าสองปีแล้วทุกคนมันเริ่มมีอาการแล้วนะ ก็เลยสั่งแบตในออนไลน์มา ใช้ชั่วคราวไม่ไม่ชั่วคราวใช้นั่นแหละไม่ไม่อยากใช้อย่าใช้ว่าชั่วคราวเลยมันก็คือใช้นั่นแหละ แต่ว่าสั่งแบตราคาถูกมา อ่ายี่ห้อนี่ฮะทุกคน มีอะไรอีกไหม โอเคไม่มีอะไรแล้ว สั่งแบตยี่ห้อ ยี่ห้อไทยนะ ยี่ห้อไทยมา แบต แบตราคาไม่แรงมากนะแบตเดิมมัน ที่เป็น ซี ซี เอ เดิมอะไรเงี้ย มันราคาเกือบ สองพัน ผมเลยสั่ง OD เจลแบตเตอรี่มานะ ก็รุ่น วาย ที เอ็กซ์ เก้า บี เอส นะ สิบสองโวลต์ เก้าแอมป์ อ่าเมื่อก่อนแบตตัวที่มากับรถเนี่ยมัน แปดจุดสี่ แอมป์เนาะ แต่ก็ตอนนี้ผมก็ใส่แบต เก้า แอมป์อยู่แหละในตัวตัวเดิมอะผมเปลี่ยนแบตมาสองก้อนนะนี่ก้อนที่สาม <coughs> Made in Thailand เนาะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันแบตเจลมันคืออะไรผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่ามันมันก็ใช้งานได้อยู่แหละปีสองปีนี่นะ ห้ามเปิด Don't open โอเค ขั้วบวกขั้วลบ นี่ แบต OD มาตรฐานญี่ปุ่นสายพันธุ์ไทยเนาะ เก้า บี เอส สิบสองโวลต์ เก้า แอมป์ แนะนำในการใช้แบตเตอรี่รักษาแบตเตอรี่ให้สะอาดและแห้งถ้าขั้วแบตเตอรี่สกปรกให้ล้างและน้ำร้อน ห้ามแกะและเปิดฝาด้านบนโดยเด็ดขาด โอเคแล้วก็ แบตเตอรี่ได้เติมน้ำกรดเรียบร้อยแล้วสามารถใช้งานได้ทันที โอเคเดี๋ยววางก่อนด้วย อุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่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 มากอะไรนะ มีแค่นี้อ้าวผมลืมกุญแจนะทุกคน แม่กุญแจรถได้หน่อย แม่ เติมใจหมดใจดิ อาการของมันคือมันสตาร์ทแก๊กๆเลยนะทุกคน Honda Street Street Super Four นี่นะให้ดูอาการมันนะ อาการรถเดิม ถามว่าติดไหมมันก็ติด เนี่ย เนี่ย นี่คือมันแบตหมดแล้วคุณ ผมต้องกำคลัตช์และขึ้นขาตั้งอะถึงจะสตาร์ทติด โอเคเอาเป็นว่าเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนก็ง่ายๆทุกคน ดึงเบาะออก ดึงเบาะออก แล้วก็ดึงขั้วตรงนี้ โอเค แล้วก็ วันเวลาเราต้องตั้งใหม่อยู่แล้วเบอร์อะไรวะโอ้ยเบอร์สิบเหรอ โอ้ยเบอร์สิบนี่หว่า เดี๋ยวไปเอาเบอร์สิบก่อนทุกคน โอเคได้เบอร์สิบแล้วทุกคน ก็เอาอันนี้ออกเนาะ ก็ขั้นตอนการถอดก็ไม่ยาก ถอดตัวนี้ออก นี่เห็นไหม ถอดตัวนี้ออก เบอร์สิบนะทุกคนนะ เบอร์สิบหรือเบอร์แปดวะเนี่ย ไม่แน่ใจนะน่าจะเบอร์สิบแหละ เดี๋ยวออกออกเลยนี่ แล้วก็ถอดลบก่อน ถอดลบก่อนทุกคนนะ ถอดลบก่อน เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย อือฮึ ถอดลบก่อน ถอดลบก่อน แล้วก็ถอดบวก อืม อืม โอ้ทำไมมันแน่นอ่ะ อือฮึ เบอร์สิบพอ เบอร์อะไรวะเนี่ย อืม อืม อือฮึ ทำไมไขควงไม่ออกอ่ะ โอ้โห อือหือ ใครใส่แน่นเลยวะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย อืมแน่นเลยว่ะ เดี๋ยวทุกคน โอเคเอาใหม่เปลี่ยนไขควง โอเค ไขควงนั้นมันรูดทุกคน นี่ไขควงเก่านะ เออน็อตเก่า แล้วก็รื้อออก อือหือ โอ้น้ำ นี่ลูกเก่า ลูกเก่าคือลูกที่เปลี่ยนครั้งที่สอง อ่าขนาดเท่ากันไหม ขนาดเท่ากันเป๊ะทุกคนเห็นไหม ลูกใหม่กับลูกเก่าเท่ากันเป๊ะเลย นี่ ค่า ที ที เอ ตัวนี้ก็บอกว่าเป็น High ที ซี เอ มันไม่ได้บอกค่า ที ที เอ นะ นี่อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที ที เอ แต่ตัวใหม่มันไม่ได้บอกว่าเท่าไหร่ แต่เนี่ยเปลี่ยนมา แปดจุดสี่ แต่เป็นเขาใส่ เก้าแอมป์ก็ใส่ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผ้ามาเช็ดใหม่ อ่า โอเค น้ำคุณ น้ำอะไรไม่รู้ ทำความสะอาดซะหน่อย ทำความสะอาดซะหน่อย ไม่เคยได้เช็ดเลยในห้องเนี้ย ไม่ค่อยได้เช็ดมันหรอก ไม่ค่อยได้แกะออกมาเช็ดเลย ล้างรถผมไม่ได้ค่อยถอดตรงนี้นะทุกคน โอเคได้ เปลี่ยนแบตใหม่เลย อ่า โอเค ใส่ ลูกใหม่ อันนี้ไม่น่ามีตำแหน่งอะไรของมันนะ ไม่น่ามีอะไรซับซ้อน อืมเฮีย โอเคกันมันหล่นด้วย กันมันหล่น คณะใส่ แค่นั้นเอง ใช้น็อตใหม่ ซื้อตัวใหม่ก็ต้องใช้น็อตใหม่ โอเค เป็นแบตเจลไม่ต้องเติมอะไรใช้ได้เลยเขาบอก อ่ะดูขนาดอีกทีหนึ่ง ย่อ OD Made in Thailand นะมาตรฐานญี่ปุ่นสายพันธุ์ไทยเนาะ โอเค ใส่ ง่ายๆไม่มีอะไรยาก ใส่ลงไป ใส่ลงไปลงก็ อ่ะเดี๋ยว ติด ติดอะไรวะ อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอเค แล้วก็ต่อ ใส่บวกนะก็บอกใส่บวกก่อน กันมันหล่นทุกคน หล่นมาในงานงอกเลย เห็นไหมทุกคน งานงอกแล้วเห็นไหม อืมใส่บวกแล้ว ใส่บวกแล้วใส่ลบ เข้าไหมเนี่ย ไม่เข้าเห็นไหม เฮ้ยทำไมไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้า ทำไมถึงไม่เข้า ทำไมถึงยากอ่ะ เหี้ย เฮ้ย มันยาวไม่เท่ากันนะทุกคน สงสัยจะยาวไม่เท่ากัน ก็เท่ากันเนี่ย ทำไมใส่ยาก ทำไมถึงใส่ยาก อืม อืม ทำไมถึงไม่เข้าอ่ะ อือฮึอือฮึ เฮ้ย ทำไมถึงไม่เข้าทุกคน เดี๋ยวไม่เข้าอ่ะ เฮ้ย เข้าแล้วทุกคนจริงๆแล้วไม่ยากนะแต่ว่า ทำไมน็อตไม่เข้าก็ไม่รู้ เหี้ย อย่าหล่นนะมึง เย้ย อ๋อเข้าแล้วทุกคน เข้าแล้วเข้าแล้ว โอเค โอเค แล้วก็ยึดอันนี้เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย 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 โอเค แน่นกันพลาดทุกคนแล้วก็ แล้วก็ยัดอีกทีหนึ่ง กดลบ อือ อืม โอเคเรามาสตาร์ทกันทุกคน โอเค นาฬิกาเปลี่ยนใหม่หมดเลยทุกคนนะ เมื่อกี้จากที่มันแก๊กแก๊กแก๊กใช่ไหม โอ้ทีเดียวติดทุกคน อืม เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไหมนาฬิกามันปรับ นาฬิกามันจะกลับไปที่สิบสามนาฬิกาเห็นไหม เดี๋ยวตั้งนาฬิกาก่อน โอเค กี่โมงแล้ว แปดจุดสองหก แปด แปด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  โอ้ยเหี้ยเลย แปด จุดสองหก สองเจ็ดแล้ว สองแปดไป สองแปดโอเค เสร็จแล้วทุกคน แล้วก็กดค้างแช่ไว้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกแล้ว อ่า นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคนเปลี่ยนแบตเตอรี่ ง่ายๆลูกเก่าน่าจะยังพอมีไฟนะผมว่านะ ลูกเก่าน่าจะพอพอมีไฟเก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้เดี๋ยว เผื่อมีประโยชน์นะทุกคนนะ ลูกเก่าน่าจะพอมีประโยชน์บ้าง เพราะมันยังไม่ได้หมดทีเดียวนะชาร์จใช้งานต่อได้นะทุกคน นี่ โอเคสำหรับเปลี่ยนแบตก็ผมสั่งมาอยู่ที่ราคา อ่าห้าร้อยหกสิบบาทนะทุกคนนะ แบต OD ก็ไม่ได้แพงมาก ก็ <coughs> ราคาดีประหยัดไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้งบน้อยทุกคน งบน้อยเน้นประหยัดไว้ก่อน สั่งใน แอปส้มนะทุกคนนะ โอเค ก็เป็นที่เรียบร้อย อ่ะดับ โอเค ก็ ราคาถูกอย่างลูกนั้นผมซื้อมาเออตอนเปลี่ยนเปลี่ยนไปพันหกนะ พันหกแล้วก็ ก็ใช้มาตั้งแต่ไปดูคลิปเก่าอ่ะมันสองปีแล้วสองปีเลยอ่ะ แล้วลูกนี้ซื้อมาราคาถูกห้าร้อยหกสิบบาท เปลี่ยนเอง ถ้าใช้ได้สักปีหนึ่งหรือปีครึ่งอะไรเงี้ยก็ถือว่าคุ้มนะทุกคนนะแต่ถ้าไม่ถึงยังไงเดี๋ยวพ่อก็มาบอกอีกทีหนึ่ง โอเคคลิปนี้ก็มาพามาเปลี่ยนแบตเตอรี่นะทุกคนนะ ก็ใช้ของ OD นี่นะรุ่นนี้เลย OD ว าย ที เอ็กซ์ เก้า บี เอส ก็เขาบอกในเน็ตก็บอกใช้ดีเหมือนกันนะเป็นแบตไทเตอรี่ สั่งมาจากช็อปแอปส้มนะแอปส้ม อยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบบาทรวมส่งส่งฟรี โอเคก็ขอบคุณและ สวัสดีครับผมสำหรับการรับชมคลิปนี้ครับผมก็ มาว่ากันเดี๋ยวตั้งกรบอกว่ามันจะใช้ได้นานไหม โอเคขอบคุณและสวัสดีครับผม